THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธรแสนชัยชูโรงโชว์ม้าดีดกะโหลกต่อหน้าชาวฉะเชิงเทรา จบลงไปอย่างยิ่งใหญ่สำหรับ THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธรที่ได้ขนทัพเหล่าขุนพล THAI FIGHT นำโดย แสนชัย ไซโยก ปตท.น้องโอ สอนขาว เวโรและสายเลือดใหม่ THAI FIGHT ปูซานปราสาทหินพิมายยกทีมเยือนถิ่น8ริ้วแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรเชิญร่วมสร้างบุญซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ณ เวทีชั่วคราวโดมประชาคมโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราภายในงานได้รับเกียรติจากนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้า ได้กล่าวเปิดงาน THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธรถือว่าเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเงินบริจาคภายในงานจะนำไปทำบุญกับทางวัดสมานรัตนารามและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ทางด้านของนายกอุ๊นายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ และผู้จัดงาน THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธรได้กล่าวด้วยความภาคภูมิใจเพราะตนก็เป็นอำเภอ บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อโสธรและเป็นการกระตุ้นการ ท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราให้สู่สายตาชาวโลกโดยในปัจจุบันนั้นทางด้านของโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์การจัดงานครั้งนี้เราจึงต้องการร่วมกันทำบุญ ยะเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม โดยนายกอูรู้สึกปลื้มใจที่ประชาชนชาวฉะเชิงเทราให้การตอบรับร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยการจัดงานครั้งนี้ตนไม่ได้หวังอะไรเพียงแค่ได้ใช้ชื่อ THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธร ตนก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและถือว่าการจัดงานในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของ จังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยสำหรับผลการแข่งขัน THAI FIGHT ลูกหลวงพ่อโสธรคู่ที่ถูกจับตามากที่สุดนั่นก็คือคู่เอกระหว่าง แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในวัย 43 ปีได้เผชิญหน้ากับโทฟิกอับดุลลาเยฟ คู่ปรับเก่าชาวจอร์เจียซึ่งเคยโดนนักชกไทยแทงเข่าแพ้น็อกยกแรกในรายการ THAI FIGHT ป่าตองที่ จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2562 โดยงานนี้นั้นแสนชัย ได้โชว์ลีลาตามสไตล์นักมวยวัยเก๋าและยังปล่อยท่าไม้ตายอย่างม้าดีดกะโหลกสร้างเสียงฮือฮาดังสนั่นบริ วนโดมประชาคมซึ่งไฮไลท์สำคัญอยู่ในช่วงยกที่2แสนชัยแทงเข่าส่งอับดุลลาเยฟร่วงลงไปนับ8 ถึง 2 รอบเลยทีเดียวแม้นักมวยจากจอร์เจียจะกัดฟันสู้ต่อแต่ก็ได้แค่ถอยประคองตัวเปิดช่องให้ แสนชัยตามมารัวหมัดเข่าศอกจนได้จังหวะแทงเข่าส่งนักชกจอร์เจียร่วงลงไปเป็นครั้งที่3ทำเอาผู้ตัดสินโบกมือยุติการชกชูมือให้แสนชัยเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่2สำหรับผลการแข่งขันคู่อื่นๆคู่ที่1ซูเปอร์ไฟท์คาดเชือก 63 kg ชัยบุรีลูกสิงห์นำชัยชนะคะแนนกุยโดรอนโค คู่ที่2ซูเปอร์ไฟคาดเชือก 71 kg สอนขาวชอ 5 พยัคฆ์ชนะน็อกยก 2 อาเมียยูเซฟี่บาดเจ็บข้อมือหัก คู่ที่3ซูเปอร์ไฟคาดเชือก 67 kg แสนศึกนครโชคชัยชนะคะแนนปูซานปราสาทหินพิมาย คู่ที่4ซูเปอร์ไฟคาดเชือกมวยหญิง 53 kg เวโรวอรุจิระวงศ์ชนะน็อกยก 3 เจียวที่เฟืองถุย คู่ที่5ซูเปอร์ไฟคาดเชือก 70 kg ไซโยกพุ่มพันม่วงชนะน็อกยก 1 ลูกบา คู่ที่6ซูเปอร์ไฟคาดเชือก 70 kg น้องโอชอ 5 พยัคฆ์ชนะน็อกยก 1 ซาจาดซูไบดี คู่ที่7ซูเปอร์ไฟคาดเชือก 69 kg ปตทวรุจิระวงศ์ชนะน็อกยก 1 หลานเจียเฉิง คู่ที่8ซูเปอร์ไฟสวมนวม 68 kg แสนชัยพีเคแสนชัยชนะน็อกยก 2 โทฟิกอับดุลลาเยฟ